ช่วงสาระน่ารู้ ชุดรู้รักสุขภาพ
อาการปวดหลังเรื้อรังแบบเป็นๆหายๆนานวันเข้ายิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น นั่นอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าคุณกำลังมีภาวะอาการของโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนั่นเองค่ะ
หมอนรองกระดูกสันหลังก็คืออวัยวะอันหนึ่งของร่างกายที่มีหน้าที่ยึดจับกระดูกสันหลังอันบนกับอันล่างนะครับตัวอย่างให้ดูก็คืออันนี้เป็นโมเดลของกระดูกสันหลังคำว่าหมอนรองกระดูกสันหลังก็คือส่วนที่เป็นสีขาวๆเป็นการคั่นระหว่างกระดูกสันหลังอันบนกับอันล่าง มีหน้าที่ในการดูดซับน้ำหนักที่มาทำกับร่างกายและช่วยให้กระดูกสันหลังเคลื่อนไหวได้ในมุมที่จำกัด เมื่อไรก็ตามที่เราเคลื่อนไหวกระดูกสันหลังมากผิดปกติ หรือเรารับน้ำหนักมากผิดปกติ เช่นยกของหนักก็จะเกิดบาดเจ็บที่หมอนรองกระดูกสันหลังได้ การรักษาโดยวิธี Nucleoplasty ก็เป็นการผ่าตัดแผลเล็กอย่างหนึ่งนะครับหรือแทบว่าแทบไม่มีแผลเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราจะสอดเข็มผ่านผิวหนังเข้าไปที่ตัวหมอนรองกระดูกสันหลัง หลังจากที่เราสอดเข็มไปแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ อุปกรณ์ที่เรียกว่าตัวเครื่อง Nucleoplasty แล้วก็จะยิงคลื่นวิทยุเข้าไป เมื่อคลื่นวิทยุเข้าไปก็จะสลายระดับโมเลกุลก็ทำให้หมอนรองกระดูกสันหลังนั้น ลดแรงดันภายในหมอนรองกระดูกสันหลัง หมอนที่มันโป่งที่มันเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทก็จะยุบตัวลงไปได้ ก็จะไม่กดทับเส้นประสาท ก็ทำให้คนไข้ที่มีอาการปวดหลังปวดร้าวลงขา ก็จะทำให้คนไข้อาการดีขึ้นได้ครับ
เทคนิคดังกล่าวนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้อาการปวดหลังเรื้อรังหายขาดแล้ว ยังทำให้ผู้ป่วยเจ็บตัวน้อยและฟื้นตัวเร็ว และกลับมาดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นปกติอีกด้วยล่ะค่ะ